บายดี bye. พี่น้องมื่อสุดทุกคนที่กำลังหลับสนน้องนี้ก็ได้เดินทางออกไปเอาขี้งวนาะพี่น้องเนาะอ่าอยู่เลยท่าศาลาไปพี่น้องอ่าตอนนี้นี่นอยู่ตรงบ้านเลยตรงบ้านท่าศาลามาแล้วพี่น้องอ่านี่แหละกำลังเดินทางไปพี่น้องอ่าเอาขี้งวนามาใส่อ่าต้นทุเรียนเนาะมาไว้ใส่ต้นทุเรียนหน่อยอต้นทุเรียนใหญ่พี่น้องอ่าตอนนี้กำลัง สีไปฮอดแล้วพี่นออ้องลอยอิดเป๊บหนึ่งพี่น้องเ,อเดินทางกำลังเขามากเลยพี่นอ้อยเตวามัอนี่น้อกระไดมาเอาตอนเย็นเนี่ยเพราะว่าตอนเสาร์บกคอยบางเนาะพี่น้องเนาะเตว่าตอนนี้กลางสีม่วงกว่าเนาะพี่น้องเนาะสิเข้าหาม่งแล้วเนาะเตวากะโบเป็นยังเขากะโบไก่เป็นไนเนาะทาว่าเอารถใหญ่มาพี่น้องเนาะครับเต็มที่เนาะข้าวเดียวก็หอดแล้วเนาะ สอบในสร้อยมันก็สซีแคบแน่พี่นอ้องอ่าก็มีรถถอยออกถอยเข่าขยับเอากันเนาะพี่น้องเนาะอ่าตอนนี้กาอ่าหอนแล้วพี่น้องเนาะอ่าตรงปีดนิดนึงอ่าเห็นบอ่อยู่ข้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะอ่าคือคือหมองเขลี้ยงงัวพี่น้องเดืองงัวก็ขี่งัวก็เพงนั่นแหละนี่พี่น้องเป็นราคาพี่นอ้องอ่าสอบหนึ่งกระซี่สิบห้าสิบแล้วแต่สอบหน่อยสอบใหญ่เนาะ เป็นว่ากล่องไหวเนะเาะครับขึ้นรถเลยอยาขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนาอกาเดินทางกับพี่นาออ่าเพราะว่า4 2สบเนาะก็คือเตรียมถ่ายรถนาอพี่น้องเนาะอ่าตอนนี้ก็ไป ไปนั่พี่น้องอ่ามวลเชื้อน้ำกัดน้องเป็นน้องนอกาเดี๋ยวพิลากับกาโอนานหรอเดี๋ยวกนาบ้านแล้วเนาะหามุ้งตัวตัวกระทึงแล้วเนาะเพราะว่ามาเอานี่กะหาซีมุ้งตัวน้องพี่น้องน้องขี่รถกับเป๊ปไปเดียวอ่าสิบสามนาทียางสากอะประมาณครึ่งั่วโมงน้องพี่น้องน้องอ่าจับไปก็มากับสมมุ่งหนึ่งอ่า ไปแล้วกาปมอ,ม,มองนี้มองนี้โฮแมนเอกกาคือไปเอาขี้งหมแล้วกาปเลยไปเนาจ่ายเงินเรียบร้อเลยกาปไปเนาะมองนี้กาบมองการท่องเที่ยวนอพี่น้องนอๆถ้าพอดีที่ว่า,างว่างมาเทีย่ยวบรรยากาศเย็น าตอนนี้คนก็เริ่มทยอยมาเนาะพี่น้องน,อนอ้องตาไปได้บ้างสะดวก,ดกยอยู่ไกลเนาะกะสามารถมา,มาแดงตรงเที่ยวนี่ได้เนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่หลอดจอดเต็มเลยเนาะพี่น้องเน้องมีบ่อใหญ่เลยพี่น้องนั่นค่ะเอเทปังเทปไปน้อก,นกันพี่น้อง ตอนนี้ก้าถึงเรียบร้อยแล้วพี่น,อน้องอ่ามีแต่สีเอาล่องนาอนพี่น,อน,น,อน้องถึงบานเรียบร้อยแล้วอ่าเอาอยเขาอ่าก็เอาล่องเรียบร้อยแล้วพี่น,อน้องก็จบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอจบคลิปประมาณนี้ขอฝากอ่ากดไลค์กดแชร์ ตามในเด้จ้าเป็นกำลังใจให้บ่าวซีต้นคนเติม,มน,นั่นเองเนาะโอเคสบายดีเมื่อสุขสุขคนขอหงสุขภาพร่างกายแข็งแรงสูสูในการทำงานเด้จ้า